สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปข่าวสารใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง DreamWorks ประกาศสร้างซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ ที่เกี่ยวกับ Jurassic World ก็โอเคนะครับ ถ้าพร้อมจะรับชมคลิปนี้กันแล้ว ก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ โอเคนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ซึ่งเมื่อไม่นานนี้นะครับ ทาง DreamWorks เนี่ยได้ประกาศออกมานะครับ ว่าจะสร้างซีรีส์นะครับ ที่เกี่ยวกับ Jurassic World เรื่องใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะทำออกมาเป็นแอนิเมชันนะครับ เพราะว่าบริษัท DreamWorks เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำการ์ตูนแอนิเมชันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกังฟูแพนด้าหรือว่า Jurassic World Camp Cretaceous ที่เพิ่งจบไปนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำเป็นค่าย Cretaceous ภาค 6 หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะทำเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่คู่ขนานกับทั้งค่าย Cretaceous และก็เส้นเรื่องหลักเลยนะครับ ซึ่งก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Jurassic World Rule the Earth นะครับ ซึ่งคำว่า Rule the Earth นะครับ แปลว่าปกครองโลก ก็จะกลายเป็น Jurassic World ปกครองโลกนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ภาคต่อของ Camp Cretaceous หรอกครับ เพราะว่า Rule the Earth เนี่ยแปลว่าปกครองโลกใช่ไหมครับ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวที่พวกไดโนเสาร์นะครับ มันมาที่แผ่นดินใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องราวต่อจาก Fallen Kingdom แล้วก็ก่อนเรื่องราวของ Dominion นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีการประกาศออกมานะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะให้เราได้รับชมทางช่องทางไหนนะครับ ซึ่งผมเดาว่าก็น่าจะเป็น Netflix นะครับ เพราะว่าแอนิเมชันซีรีส์นะครับ หลายเรื่องของ DreamWorks นะครับ ก็ไปฉายที่ Netflix นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Camp Cretaceous นะครับ หรือว่า Kung Fu Panda The Dragon Knight นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย